บทที่สาม เมื่อคืนป้าของคุณหัวใจกำเริบรอบสอง อย่าเพิ่งตกใจ แต่อยากให้มาที่นี่ ลอร์ด เมื่อได้รับโทรเลข เอเลเนอร์ก็โทรบอกรอดดี้ทันที และขณะนี้ทั้งสองกำลังนั่งรถไฟมุ่งสู่บ้านฮันเตอร์เบอรี่ ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งแต่ที่ไปเยี่ยมป้าครั้งก่อน เอเลเนอร์แทบไม่ได้เจอรอดดี้เลย แม้จะมีโอกาสพบกันเป็นช่วงเวลาสั้นๆถึงสองครั้ง แต่ก็มีความรู้สึกประดักประเดิดแปลกๆเกิดขึ้นระหว่างคนทั้งสอง รอดดี้ส่งดอกไม้ไปให้เธอ เป็นดอกกุหลาบก้านยาวช่อใหญ่ ซึ่งไม่ใช่นิสัยตามปกติของเขา เมื่อกินมื้อค่ำด้วยกัน ก็ดูเขาจะเอาอกเอาใจเธอมากเป็นพิเศษ เช่น คอยถามเธอว่าจะดื่มหรือกินอะไร กุลีกุจอถอดหรือสวมเสื้อนอกให้เธอมากผิดปกติ เอเลเนอร์อดคิดไม่ได้ว่าเขากำลังเล่นละครอะไรสักอย่าง ในบทคู่หมั้นที่แสนดี เธอเฝ้าบอกกับตัวเองว่า อย่าบ้าไปหน่อยเลย ไม่มีอะไรสักหน่อย คิดมากไปเองแท้ๆ เรารู้สึกหึงหวงมากเกินไปต่างหาก และท่าทีที่เธอมีต่อเขาก็ดูห่างเหินจนผิดปกติเช่นกัน ทว่าในสถานการณ์อันฉุกละหุกเช่นนี้ ความรู้สึกประดักประเดิดที่ว่าได้หายไปแล้ว ทั้งสองพูดคุยกันเหมือนปกติ รอดดี้พูดกับเธอ คุณป้าที่น่าสงสาร คราวก่อนเรายังเห็นแกดีๆอยู่เลย เอเลเนอร์พูดว่า ฉันเป็นห่วงคุณป้าเหลือเกิน ฉันรู้ดีว่าแกไม่ชอบความเจ็บป่วย แล้วตอนนี้แกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แกคงนึกทุเรศตัวเองแน่ๆ รอดดี้ สมัยนี้เราควรช่วยให้คนอื่นพ้นทุกข์ตามที่เขาต้องการนะ รอดดี้ตอบว่า ผมเห็นด้วย นั่นเป็นสิ่งที่ประเทศที่เจริญแล้วเขาทำกัน เหมือนกับการฆ่าสัตว์ให้พ้นความทรมาน แต่ผมก็เชื่อว่าคุณคงไม่ทำกับมนุษย์ด้วยกันหรอกนะ เพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์ เราอาจถูกญาติพี่น้องฆ่าตายเพราะเงิน ทั้งๆที่ไม่ได้เจ็บหนักเลยก็ได้ เอเลเนอร์พูดอย่างรำพึงว่า ถ้าอย่างนั้นก็ให้ถึงมือหมอก่อนสิ ก็ใช่ว่าหมอจะดีทุกคน แต่อย่างหมอหลอดคุณไว้ใจได้ รอดดี้พูดโดยไม่อีนัง ใช่ เขาดูออกเป็นคนซื่อ คุณหมอคนดีของเรา หมอลอร์ดโน้มตัวลงเหนือเตียง ขณะที่นางพยาบาลโอไบอันเดินป้วนเปี้ยนอยู่ข้างหลัง ด้วยหน้าผากที่ยับย่น เขากำลังทำความเข้าใจกับเสียงอู้อี้ที่ออกมาจากปากของคนไข้ เขาบอกเธอว่า ครับครับ ไม่ต้องตื่นเต้นครับ เรายังมีเวลาอีกมาก ถ้าตอบว่าใช่ ให้ยกแขนขวาขึ้นช้าๆนะครับ ตอนนี้คุณมีเรื่องกังวลใจใช่ไหม เขาได้รับคำตอบว่าใช่ เป็นเรื่องเร่งด่วน ครับ เป็นสิ่งที่คุณอยากทำ อยากเรียกใครมางั้นหรือ คุณคารายกับคุณเวลแมน พวกเขากำลังมาครับ คุณนายเวลแมนพยายามพูดเสียงตะกุกตะกักอีกครั้ง หมอลอร์ดเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ คุณอยากเรียกคนมา แต่ไม่ใช่เขาสองคน หมายถึงคนอื่น ญาติ ไม่ใช่ เรื่องธุรกิจบางอย่าง เข้าใจแล้ว หมายถึงเรื่องเงินใช่ไหม ทนาย ใช่แล้ว คุณอยากพบทนายใช่ไหม อยากจะสั่งเสียอะไรกับเขาสินะครับ เอาละครับ เอาละ ไม่เป็นไรแล้ว ใจเย็นก่อนนะครับ เรายังมีเวลาอีกมาก คุณกำลังพูดว่า อะไรนะ เอเลเนอร์ เขาเดาชื่อกระท่อนกระแท่นนั้นออก เธอรู้จักทนายที่ว่านี้หรือครับ แล้วเธอจะไปคุยกับเขาเอง ดีมากครับ อีกราวครึ่งชั่วโมง คุณเอเลเนอร์จะมาถึง ผมจะบอกเธอให้ว่าคุณต้องการอะไร และเราจะช่วยกันทำทุกอย่างจนสำเร็จ ตอนนี้คุณเลิกห่วงได้ ที่เหลือให้ผมจัดการเอง ผมจะช่วยดูแลจนเรียบร้อยทุกอย่าง ตามที่คุณต้องการ เขามองเธอนอนหลับครู่หนึ่ง จากนั้นก็ออกมาที่ชานพักเงียบๆ โดยมีนางพยาบาลโอไบอันเดินตามมาด้วย พอดีนางพยาบาลฮอปกินเดินขึ้นบันไดมา เขาพยักหน้าให้เธอ เธอรีบพูดขึ้นว่า สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีครับคุณพยาบาล เขาพาหญิงทั้งสองไปที่ห้องของนางพยาบาลโอไบอัน ซึ่งอยู่ติดกัน เขาสั่งงานพวกเธอ นางพยาบาลฮอปกินจะอยู่ค้างคืน เพื่อช่วยนางพยาบาลโอไบอันดูแลคนไข้ พรุ่งนี้ผมจะหานางพยาบาลเฝ้าไข้มาอีกคน แต่อาจหายากหน่อย เพราะที่สแตมฟอร์ดกำลังมีโรคคอตีบระบาดอยู่ สถานพยาบาลแถวนั้นก็งานล้นมือพอกัน หลังจากออกคำสั่งและนางพยาบาลรับฟังอย่างตั้งใจแล้ว ในวงเล็บ แต่ก็แอบขันในใจบ้าง หมอลอดก็เดินลงมาชั้นล่างเพื่อรอรับหลานชายหลานสาวตามที่นาฬิกาของเขาบอกว่าจะมาถึงในอีกไม่กี่นาทีนี้ ระหว่างนั้นที่ทางเดินเขาพบกับแมรี่เจอราร์ดใบหน้าของเธอซีดเผือกและตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด เธอถามเขาว่า ท่านอาการดีขึ้นหรือยังคะ ผมบอกคุณนายเวลแมนว่าคืนนี้แกจะหลับสนิทที่ทำได้มีเพียงเท่านี้ครับ หมอลอดตอบ แมรี่พูดอย่างใจหายว่า ช่างโหดร้ายเหลือเกิน ไม่ยุติธรรมเลย เขาพยักหน้าด้วยความรู้สึกเห็นใจ ใช่ครับ บางครั้งโลกเราก็เป็นอย่างนั้น ผมมั่นใจว่า เขาชะงักคำพูด นั่นเสียงรถนี่ เขารีบเดินเข้าไปในห้องรับแขก ส่วนแมรี่เดินขึ้นบันไดไป เอเลเนอร์ร้องถามทันทีเมื่อมาถึงห้องรับแขก คุณป้าอาการหนักหรือคะ รอดดี้หน้าซีดไม่แพ้กัน หมอลอดตอบหน้าเครียดว่า ผมเกรงว่าเมื่อบอกไปแล้วพวกคุณจะตกใจ คุณนายเวลแมน แกเป็นอัมพาตหนักมาก เวลาพูดแทบไม่รู้เรื่อง แต่ดูเหมือนแกจะเป็นห่วงอะไรบางอย่าง จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรียกทนายของแกมาที่นี่เท่านั้น คุณรู้จักเขาใช่ไหมครับ คุณคาไล เอเลเนอร์ตอบทันทีว่า คุณเซดดอนที่อยู่ที่บลูมเบอร์รี่สแควร์ค่ะ แต่เวลาค่ำอย่างนี้เขาคงกลับบ้านแล้ว และฉันก็ไม่รู้ที่อยู่ของเขาด้วย หมอลอดพูดปลอบใจว่า พรุ่งนี้ยังทันครับ แต่ผมก็อยากให้คุณนายเวลแมนรู้สึกสบายใจมากที่สุด คุณมากับผมเดี๋ยวนี้เลย คุณคาไล ผมคิดว่าเราสองคนน่าจะช่วยปลอบแกได้ ได้สิคะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ รอดดี้ถามขึ้นว่า คุณไม่ต้องการผมใช่ไหม แม้จะละอายใจ แต่เขาก็อดรู้สึกแขยงกับการไปเห็นป้าลอร่านอนนิ่งเป็นอัมพาตในห้องดูแลผู้ป่วยไม่ได้ หมอลอดรีบบอกให้เขาสบายใจว่า ไม่จำเป็นครับคุณเวลแมน ไม่เข้าไปในห้องพร้อมกันหลายๆคนเห็นจะดีกว่า รอดดี้ทำท่าโล่งอก หมอลอดกับเอเลเนอร์เดินขึ้นบันได เวลานั้นนางพยาบาลโอไบอันกำลังอยู่เวรดูแลคนไข้ ลอร่าเวลแมนนอนหลับไม่รู้เรื่อง หายใจหอบลึกเสียงดังคลืดคลาด เมื่อมองดูใบหน้าอันบิดเบี้ยวของเธอ เอเลเนอร์ก็รู้สึกใจหายขึ้นมาทันที ทันใดนั้น คุณนายเวลแมนก็ค่อยๆลืมเปลือกตาข้างขวาขึ้น สีหน้าของเธอเปลี่ยนไป คล้ายจำเอเลเนอร์ได้ เธอพยายามจะพูด เอเลเนอร์ คำพูดที่เปล่งออกมานั้น ฟังแทบไม่ออกว่าเธออยากพูดอะไร เอเลเนอร์รีบตอบว่า หนูมาแล้วค่ะ ป้าลอร่า ป้าเป็นห่วงอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ ป้าอยากให้หนูเรียกคุณเซดดอนมาที่นี่หรือ มีเสียงแหบแห้งออกมาอีกคำหนึ่ง เอเลเนอร์พยายามเดาความหมาย แมรี่เจอราร์ดหรือคะ เธอถาม คุณนายเวลแมนเขย่ามือขวาช้าๆ เพื่อเป็นการบอกว่าใช่ จากนั้นก็มีเสียงครางฮือยาวๆ หลุดจากปากของหญิงผู้ป่วยหนัก หมอลอดกับเอเลเนอร์ต่างนิ่วหน้าด้วยความจนใจ เธอครางแล้วครางอีก จนเอเลเนอร์จับความได้คำหนึ่งว่า แบ่งสมบัติ ป้าอยากแบ่งสมบัติในพินัยกรรมให้แมรี่หรือคะ ป้าอยากให้เธอมีเงินใช้ เข้าใจแล้วค่ะ ป้าลอร่า เรื่องนี้ง่ายมาก คุณเซดดอนจะมาพรุ่งนี้ แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยตามที่ป้าต้องการค่ะ ดูเหมือนผู้แบกรับความทรมานจะรู้สึกสบายใจขึ้น แววความวิตกกังวลหายไปจากในตาอันทุกข์ร้อน เอเลเนอร์ดึงมือของเธอขึ้นมาคุมไว้ และรู้สึกได้ว่ามีแรงกดเบาๆจากนิ้วของเธอ คุณนายเวลแมนพยายามพูดอย่างสุดกำลังว่า พวกเธอ ทุกคน พวกเธอ เอเลเนอร์พูดว่า ได้ค่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหนูเอง หนูจะจัดการให้เรียบร้อยแน่นอนค่ะ เธอรู้สึกว่ามีแรงกดจากนิ้วของหญิงชราอีกครั้ง จากนั้นมันก็ค่อยๆคลายลงพร้อมกับเปลือกตาที่เลื่อนหลับไป หมอหลอดจับแขนของเอเลเนอร์เบาๆ แล้วพาเธอออกไปข้างนอก ส่วนนางพยาบาลโอไบอันยังคงนั่งอยู่ข้างเตียงตามเดิม ที่ชานพักหน้าห้อง แมรี่เจอราร์ดกำลังคุยอยู่กับนางพยาบาลฮอปกิน เธอก้าวออกมาข้างหน้า คุณหมอหลอดคะ ขอฉันเข้าไปข้างในได้ไหม เขาพยักหน้า แต่ว่าเบาเสียงนะครับ อย่าเพิ่งรบกวนแก แล้วแมรี่ก็เดินเข้าไปในห้องดูแลคนไข้ หมอลอร์ดพูดขึ้นว่า รถไฟที่คุณนั่งมาช้านะครับ คุณ เขาชะงักคำพูด ขณะนั้นเอเลเนอร์กำลังหันไปมองแมรี่ ทันทีที่รู้ว่าเขาหยุดพูด เธอก็หันมามองเขาด้วยความสงสัย หมอลอร์ดกำลังจ้องเธอตาค้าง แก้มของเอเลเนอร์แดงเรื่อขึ้นมาทันที เธอถามเขาลนลานว่า ขอโทษค่ะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ปีเตอร์ลอร์ดตอบช้าๆว่า ผมพูดอะไรจำไม่ได้แล้วล่ะ แต่คุณคาไลครับ ตอนอยู่ในห้อง คุณทำได้ดีมากจริงๆ เขาพูดน้ำเสียงอบอุ่น ทั้งเข้าอกเข้าใจ ปลอบใจเก่ง ทุกๆอย่างที่คุณทำ มีเสียงฟุดฟิดเบาๆ ดังมาจากจมูกของนางพยาบาลฮอปกินส์ เอเลเนอร์ตอบว่า คุณป้าที่น่าสงสาร ฉันเห็นแกเป็นแบบนั้นแล้ว ใจไม่ดีเลย ครับ แต่คุณก็ไม่แสดงออก คุณคงเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่งมาก เอเลเนอร์พูด ริมฝีปากของเธอเหยียดตรง ฉันถูกสอนมาไม่ให้แสดงความรู้สึกค่ะ แต่ยังไงหน้ากากก็ต้องหลุดเข้าสักวัน หมอลอร์ดบอกเธอ นางพยาบาลฮอปกินส์หลบฉากไปเข้าห้องน้ำ เอเลเนอร์เลิกคิ้วอันบาง จ้องหน้าเขา พร้อมกับถามว่า หน้ากาก หน้าของคนเราก็คล้ายๆหน้ากาก หมอลอร์ดตอบ แล้วใต้หน้ากากล่ะ ใต้หน้ากากคือมนุษย์เพศชาย หรือไม่ก็เพศหญิง เอเลเนอร์หันหลังเดินลงบันไดทันที ปีเตอร์ลอร์ดเดินตามลงไป เขารู้สึกงงอย่างไม่คาดคิดมาก่อน รอดดี้ออกมาพบคนทั้งสองที่โถงทางเดิน เป็นยังไงบ้าง เขาถามอย่างร้อนใจ เอเลเนอร์ตอบว่า คุณป้าช่างน่าสงสาร เห็นแกอยู่ในสภาพแบบนั้นแล้ว อดเศร้าใจไม่ได้ รอดดี้ ฉันยังไม่ควรไปไหน จนกว่า จนกว่า แกจะถามถึงคุณ รอดดี้ถามว่า แล้วแกต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ปีเตอร์ลอร์ดบอกกับเอเลเนอร์ว่า เอาเป็นว่าผมขอตัวกลับก่อน ผมคงทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ไว้พรุ่งนี้ผมจะรีบมาแต่เช้า สวัสดีครับคุณคาไลล์ อ้อ แล้วอย่า อย่ากังวลมากจนเกินไปด้วยนะครับ เขากุมมือเธอไว้ครู่หนึ่ง สัมผัสจากมือของเขานั้นรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างน่าประหลาด เอเลเนอร์อดคิดไม่ได้ว่าเขาจ้องตาเธอแปลกๆ ราวกับ ราวกับเขารู้สึกเสียใจไปกับเธอด้วย เมื่อประตูปิดตามหลังหมอหลอดแล้ว รอดดี้ก็ถามเธออย่างเดิมอีกครั้ง เอเลเนอร์ตอบว่า ป้าลอร่ารู้สึกเป็นห่วง เป็นห่วงธุรกิจน่ะ ฉันเลยปลอบแก โดยบอกว่าคุณเซดดอนจะมาวันพรุ่งนี้ ซึ่งเราต้องโทรตามเขาให้ได้เสียก่อน รอดดี้ถามอีกว่า ป้าอยากทำพินัยกรรมใหม่หรือ แกไม่ได้พูดถึง เอเลเนอร์ตอบ งั้นแกพูด เขาหยุดถามลงกลางคัน แมรี่เจอราร์ดกำลังวิ่งลงบันได เธอวิ่งไปที่ทางเดินอีกฟาก แล้วหายเข้าไปในประตูห้องครัว คะ เมื่อกี้คุณอยากถามว่าอะไรนะ เอเลเนอร์ถามเสียงกระด้าง รอดดี้ตอบอ้อมแอมว่า ผมอะไรนะ ลืมแล้วล่ะว่าจะถามอะไร เขาเอาแต่จ้องประตูที่แมรี่เจอราร์ดวิ่งหายเข้าไป เอเลเนอร์กำมือแน่น รู้สึกได้ว่าเล็บอันคมยาวกำลังจิกเข้าไปในเนื้อบนอุ้งมือ เธอคิดในใจว่า ฉันทนไม่ได้ ฉันทนไม่ได้ ฉันไม่ได้คิดมากไปเอง นี่เป็นความจริง รอดดี้ รอดดี้ ฉันจะเสียเธอไปไม่ได้ แล้วเธอยังคิดอีกว่า อะไรนะ ที่ผู้ชายคนนั้น คุณหมอคนนั้น เขาเห็นอะไรในสีหน้าของฉัน ตอนที่อยู่ข้างบน เขาเห็นอะไรนะ โอ้ พระเจ้า ชีวิตช่างน่ากลัวเหลือเกิน เมื่อได้รู้สึกอย่างที่ฉันรู้สึกตอนนี้ พูดอะไรบ้างสิ ยายโง่ ตั้งสติไว้ เธอพูดกับเขาด้วยท่าทีอันนิ่งเฉยว่า ก็เรื่องอาหารไง รอดดี้ ฉันยังไม่หิวค่ะ เดี๋ยวฉันไปนั่งเป็นเพื่อนป้าลอร่า นางพยาบาลสองคนนั่นจะได้ลงมาข้างล่างบ้าง เมื่อรู้สึกตัว รอดดี้จึงถามเธอว่า ให้มากินกับผมเนี่ยนะ พวกเขาไม่กัดคุณหรอก เอเลเนอร์ตอบอย่างเย็นชา แต่คุณล่ะ คุณต้องกินอะไรบ้างสิ ทำไมเราสองคนไม่กินกันก่อน แล้วค่อยให้พวกเขากินทีหลังล่ะ เอเลเนอร์ตอบว่า ไม่ค่ะ แบบนี้แหละดีแล้ว เธอพูดหยอดไปอีกหน่อยว่า ก็รู้อยู่ว่าคนพวกนั้นขี้ใจน้อย ในใจเธอคิดว่า จะให้นั่งกินอาหารกับเขาสองต่อสอง ทำทีพูดคุยเหมือนปกติ ฉันคงทำไม่ได้ เธอพูดอย่างหมดความอดทนว่า เอาล่ะ ปล่อยให้ฉันทำอะไรของฉันเองเถอะ โปรดติดตามตอนต่อไป